อ้าวมาอีกคลิปหนึ่งครับ เวลาเรา import ไฟล์จากAutoCAD สมมติเรา import ไฟล์จาก import ไฟล์เป็นไฟล์นามสกุลเลยฮะ เป็นไฟล์นามสกุล AutoCAD เนี่ยปรับแล้วก็ปรับตั้งที่ตรงนี้นะฮะ ผมมองเห็นเราจะเอาไฟล์ AutoCAD นะฮะ แล้วก็เอาไฟล์ AutoCAD มาแล้วก็เลือกที่นี่นะฮะว่า แล้วก็เลือกตรงนี้ เราจะเลือกเอาไฟล์ AutoCAD เข้ามา option ของมันนะฮะ นี่เริ่มใหม่ ๆ เลย แล้วก็เอาหน่วยเป็นหน่วยโมเดลเป็นหน่วยอะไร เราเลือกมันได้นะฮะ หน่วยมิลหน่วยเมตร หน่วยดัตหน่วยหลา unit นะครับสเกลของมันนะครับ แล้วเราก็กดโอเค เราเลือกแล้วก็โอเคนะฮะ โอเคเสร็จปุ๊บ เราก็มาลองเลือกดูโรงขยะไม่รู้ว่าตัวไหนไม่เลยเอา temporary อะไรต่างๆ แล้วก็ มุดเอานี้มาบานเดี่ยวชั้นเดียว import นะก่อนimport เข้ามาแล้ว เรียบร้อยแล้วก็กดโอเค บอก เห็นไหมเข้ามาง่ายนิดเดียว แต่นี่ไม่มี dimension เพราะว่าสเก็ตขึ้นมานะครับ ก็ลองดู สมมุติว่า ตรงเนี้ย บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้สมมุติว่ามันมี ระยะที่ 3 เมตรห้องนอนเนี่ย3เมตรคูณ3เมตรใช่ไหมฮะสมมุติว่ามันมี3เมตรคูณ3เมตรเดี๋ยวผมจะสมมุติขึ้นมาก่อน3เมตรคูณ3เมตร center นะถึง center นะครับ center กับ center ริมถึงริมก็โอเคนะฮะเราก็ กดไปปุ๊บนะครับนี่ center ถึง center ตัวนี้3เมตร สมมุติเราจับตรงนี้นะฮะได้เท่าไหร่ ได้3เมตร40อ่ะ เอ๊ะมันไม่ได้มันขาดอยู่ประมาณสัก40เซนใช่ไหมเวลาเราต้องการให้ทั้งโมเดลเนี่ยมันได้ที่เท่าไหร่ที่3เมตรบริเวณนี้ได้3เมตรใช่ไหมเราก็ที่กันลองดูก็ได้ฮะนี่ปุ๊บ นี่ตอนนี้เป็น3เมตร40ใช่ไหมฮะ แล้วก็คลิกครอบเลยนะครับคลิกครอบเสร็จแล้วก็มาจับที่เครื่องมือที่นี่ฮะ tape มันจะเป็น tool นี่ฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาเนี่ยจิ้มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาจิ้มตรงนี้ทีนึง แล้วก็กดใส่ตัวเลขเลยนะครับ3เมตรหน่วย10ร้อยพันนี่ฮะเห็นไหมครับ พอตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อันนี้เป็น300พันนะฮะหนึ่งปุ๊บเนี่ยกดคลิกอีกทีนะครับคลิกจุดแล้วก็หน่วย10ร้อยพัน3,000นะครับแล้วกด enter เลยครับ enter เลยเขาจะถามว่า do you want to resize จะเปลี่ยนขนาดไหมแล้วก็ yes okay แล้วก็ได้แล้วนะฮะเห็นไหม3,000แล้วเห็นไหมครับ3,000แล้วง่ายๆเลยเปลี่ยนขนาดไม่ต้องไป สเกล กดแล้วก็สเกล คอยย่อคอยย่อให้มันได้ไม่จำเป็นฮะนะโอเค ลองเอาไปทิปเล็กๆน้อยๆลองเอาไปใช้กันนะครับผมการ resize นะครับผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ จะไปไหว้พระแล้วครับ